สตรอเบอรี่
เออเก่งจัง
เก็บกระสุนไม่ได้ผมใจ
และอันนี้ล่ะ
พี่ใจร้ายผมตายพี่
หัว
<laughs> บอกน้องดิว่ามีอะไรบ้าง
ไปไม่ได้นะพี่ถ้าผมไปผมตายพี่
มีองุ่นสตรอเบอรี่ทับทิมแล้วก็มะนาว
ทับทิม
บ้าบอกกิน
ผิด
บอกกิน
ไม่ใช่
มะนาว
แสบ
มะ
จริงจริงจริง
บอก
มะนาว
เด็กโตกินได้ปะ
ไม่มีกระเป๋า
มาแล้ว
แล้วนี้ล่ะ
ขอหนึ่งชิ้น
มี
เยอะแยะ
ทับทิมลูกแพรองุ่น
นี่เยอะนะ โอเค
องุ่น
เก่งมากค่ะ ถูกต้อง ถ้าถูกก็คือสีเขียว
มีสับปะรดเชอร์รี่แอปเปิ้ล
ไหน พี่
เด็ก
แตงโม
กระเป๋าอะไร
กินเลย
แอปเปิ้ล
เด็ก
อ้ำ
เก่งมาก
เด็ก
ถูกอีกแล้ว กินเลยบิ๊ก
ข้าวกินบ้าง
อันนี้
อะไร
ฮะ
ข้าว
สับปะรดเชอร์รี่กล้วยส้ม
ข้าวไม่มี เดี๋ยวไปซื้อต้มมาม่า
อะไรอ่ะ
ให้พี่ใบให้ไหม เดี๋ยวพี่จะคัดคำตอบออกไปสองอันเหลือสับปะรดกับเชอร์รี่
เอามาสกินนี่เท่ เข้าพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่ง
<laughs> ก็ต้องทายไง
ไม่เสีย
ทาย
วงมันลด
สับปะรดกับเชอร์รี่คืออะไร
ต้องสิ
ทาย
ปั๊มสู้
ก็คืออะไรสับปะรดกับเชอร์รี่อ่ะ ให้ทายอะไรมันคืออะไร
พี่มียากี่กล่อง
มันคืออะไรสับปะรดกับเชอร์รี่
อะไร
โอเคพี่มี
สับปะรดเชอร์รี่
ทายดิเรื่องอะไร น้องอนายคิดว่าอะไร
น้องไม่รู้อ่ะ
ทายอ่ะให้เลือกสับปะรดกับเชอร์รี่อันไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาเข้าวง
มา
แม่
เดี๋ยวรอก่อนพี่
เฉลยสับปะรดนะ
อ่าโอเค
สับปะรด
ได้คนแทง
แล้วอันนี้ล่ะ
โคลี่
นี่
อะไรนะ
โชลี่
เย้
เมื่อกี้ตอบเคอรี่
เก่งมาก
อันนี้อะไร
บานาน่ากล้วย
โอ้พี่ตัวนี้ขอขอกระสุนพี่ตัวนี้ขอกระสุน
นี่
เอ อาร์ พี่
นะ
โอ้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โค
ยากอีกแล้ว อ่ะทายหน่อยมีอะไรบ้าง
โอเค
อะไรอะ
นะพี่ตัดออกไปให้สองอันเหลือกล้วยกับทับทิม
เตรียมพร้อมกระสุนแล้ว กระสุนไหนที่ต้องใช้
อะไรอ่ะ
พี่ยังไม่มีกระสุน เอ อาร์ เลย
อะไร
มีแต่กระสุนพี
มันคืออะไร
เก้าสิบพี่ไม่มี โอเค
ทีม อะไรคะ
อะไรอ่ะ
เอา
น้องไม่รู้
เอาใหม่ อ่ะเปลี่ยนคำถาม
เก้าศูนย์
ทับท
ทับทิมินะ
มทับทิมอ่าจำไว้นะคะ
ทับทิม
กินกับกระสุนกับปี
อันนี้อะไร
แตงโม
อืม
กระสุน กระสุนโอ้ย
เก่งมากจ้า เขาบอก
เย้
เย่เก่งมาก
เอาภาษาอังกฤษไหม
พี่คนคนคนผมขอพี่
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เอาไหม
ผมขอพี่ผม
เอาเอา
มีกลืนน้ำลายก่อนด้วย
ทำไม พี่
<laughs>
พี่ได้
อันนี้อะไร
เอาสัตว์กันเอาสัตว์
หน้า
เย้
ขอ
หนา นี่อะไร
กระต่าย
เย้
เงียบ เงียบ
นี่อะไร
หมูดู
เย้ ถูกอีกแล้ว
นี่อะไร
น้องไม่รู้อ่ะ
ค้างคาวนะจำด้วย
<laughs> จำด้วย
อันนี้อะไร
พี่เนี่ยพี่แย่งหมดเลย
อะไรนะ
ผมแทบไม่ได้เลยพี่
อันนี้อะไร วัว
เนี่ย
ที่ที่เรา
กับตรงกับตันทุกคนเขาได้คิวหมดแล้วพี่ผมยังไม่ได้สักคิวเลยพี่มีแต่คนแย่
มันจะมีเป็นฟาร์มแล้วให้เราให้นมเป็นขวดนมอ่ะ
วัว
จำได้ไหม
ไม่มี
ผมเจอคิวคนแรกที่ฝั่ง
แพะ
อื้อหือน้องไม่รู้จักแพะ
ผมเจอคิวตรงนั้น กับตัน
อันนี้อะไรคะ
อะไร
ผมเจอคิวตรงนู่น
อันนี้อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
เพื่อน
อะไร
อะไร
ก็ยิง
แล้วกัปตัน
อะ
อะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
เป็นไง
ไม่
อ่ะ
บ้าง
รู้จัก
อ่านว่าอะไร
เป็นไงบ้าง
อันเนี้ย
<laughs>
ตายไหม
ผมไม่ได้คิวเลยทุกคน
ฮิปโป
อ่า
แย่ง
อะไรคะ
เจนโต
กัปตันโหดไหม กัปตันโหดไหม
ฮิปโป
ฮิปโป
ใช่แต่กับตันแย่ง
นี่ฮิปโป
เออ
ฮิปโป
อันนี้อะไร
กัปตันโหดเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ตันเดินมาตรงเนี้
ช้าง
เออ
ย
ไม่ธรรมดาเว้ย
แล้วตันได้ยินเสียงดังเอื้อเอื้อ
โอ้